เขาต้องบอกว่าความยุติธรรมรอไม่ได้ฮะ
โอ้เพราะว่าความ
ความล่าช้าคือความอยุติธรรม
ไม่ยุติธรรมเพราะฉะนั้นต้องรีบเร็วเลย
ครับ
รถการรถไฟนะครับเข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างได้ทันทีด้วยแต่เอกชนเนี่ยคือขอใช้ได้เพราะมันโอ้โหเป็นพันๆไร่ท่านผู้ชมครับแล้วมันมีสิ่งก่อสร้างหลายอย่างอยู่ในนั้นเดี๋ยวจะว่ากันมีอะไรบ้างมูลค่าประกันเงินกู้ถ้าเป็นที่ดินเป็นโฉนดไปค้ำมันได้เรทหนึ่ง
ครับ ครับ ฮะ ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นสิทธิ์การเช่า
อืม
มันเป็นอีกเรทนะครับพี่ก๊อฟ
ครับอันเนี้ยนะที่อยากจะให้ขอให้คุณอ๋องช่วยเล่าเขาบอกว่าจริงๆเอาที่ดินไปวาง
ครับ
นะครับไปค้ำประกันเงินกู้อะไรต่างๆเพื่อทำโครงการเนี่ยก็ได้ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าเป็นที่ดินเปล่านะครับ
ถ้าเป็นที่ดินเปล่านะครับจะไม่ได้ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วแม้จะเป็นโฉนดนะ
ฮะ
ทีนี้ถ้ามันเปลี่ยนมันไม่มีโฉนดล่ะมันจะลดไปขนาดไหนครับ
ถ้าปกติเป็นโฉนดเป็นที่ดินเปล่าเอาไปเนี่ยบางแบงค์ไม่ให้บางแบงค์ให้ 50% ของการขอกู้แต่ทีนี้ถ้าเป็นสิทธิ์การเช่าผมจำได้อาจจะไปเข้าโครงการอดีตนายกทักษิณเคยทำนะฮะ
50% เองเหรอฮะ อืม ครับ
พวกสิทธิ์การเช่าเอาไปขอกู้ได้จะได้มีเงินไปทำทุน
อ๋อ ครับ
<laughs> ก็อาจจะไปได้แต่มูลค่ามันจะน้อยมากเพราะมันไม่ใช่เจ้าของเองนะฮะ
อืม ครับอืม
แล้วก็เรื่องของแนวทางเอกชนก็ยังโต้แย้งได้ใช่ไหมพี่ก๊อฟ
ใช่ครับก็คือไปโต้แย้งในศาลปกครองได้แต่ปรากฏว่ามีดร.ณัฐเนี่ยแหละท่านเดิมเนี่ยเขามาชี้ว่าคือคุณต้องทำกระบวนการให้จบในชั้นของกรมที่ดินก่อน
ฮะ โอ้
ก็คือว่าพอเขาเพิกถอนปุ๊บเนี่ยเป็นคำสั่งทางปกครองคุณต้องอุทธรณ์คำสั่งนั้นก่อน
ครับ ฮะ
พอเป็นที่สุดว่าเขาไม่ให้ถึงจะไปฟ้องศาลปกครอง
แต่โอกาสชนะก็ น้อย
คือที่อาจารย์บอกนี่คือไม่มีเลยเรามาขอเปลี่ยนเป็นน้อยแล้วกัน
ครับ อาจจะน้อยหน่อย
ครับ ครับ
อะไรก็อาจจะเปลี่ยนได้นะไปต่อท่านผู้ชมครับอันนี้การเพิกถอนนะครับที่เกิดขึ้นโดยมิชอบเนี่ยก็อาศัยช่องนี่ฮะเรื่องประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา
ครับ ครับ
11 วรรค 8 คือขีดฆ่าเลยต้นฉบับง่ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ครับ ครับ คือเราเลยไม่รู้ว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเขาทำอะไรกันครับ
ทำไมมันดูยากจังแล้วพอไปดูก็มันดูง่ายง่ายฮะ
ครับเขาไปใช้ระเบียบนะครับแล้วก็พอมีระเบียบปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันถือว่าเป็นที่ดินรัฐอยู่แล้วก็คือออกโดยไม่ชอบไม่ต้องไปแจ้งอะไรทั้งสิ้นขีดฆ่าเลยฮะ
ครับ ฮะ จบเลยฮะ
ขีดฆ่าเลยฮะ
คำสั่งปกครองก็มีผลทันทีด้วย
คือคำสั่ง
ถ้าไม่มีการเพิกถอน
อธิบดีกรมที่ดินพอเพิกถอนมีผลทันที
ครับ
มีผลทันทีคือที่ดินนั้นผิดกฎหมายทันทีนะฮะคนที่อยู่อ่ะ
ก่อนหน้านี้ที่ช้ากันเป็น10 ปีไปช้าช่วงไหนฮะเนี่ย
นี่แหละนี่แหละ
อ้าวเอกชนสมมติถ้าเกิดจะบอกว่าใช้ที่อยู่ได้รับความเสียหายนะครับก็ไปฟ้องละเมิดได้เรียกค่าเสียหายก็จะฟ้องคนใหม่ไม่ได้นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็คำสั่งเพิกถอนเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่รัฐใช้อำนาจปกครองตามกฎหมายเลยอำนาจนี้เป็นของอธิบดีกรมที่ดินก็คือยืนยันเมื่อข้อเมื่อกี้นะครับรักษาราชการแทนก็ได้ถ้าจะอุทธรณ์15
ใช่ใช่
วัน 2 สัปดาห์มีเวลาให้
ครับ ถ้าเผื่อเริ่มพรุ่งนี้
ครับ
ก็นับไป15วัน
ฮะ
นะฮะถ้าเผื่อไม่อุทธรณ์ถือว่าไม่ใช้สิทธินะ
คือจบเลยนะ
คือจบเลยนะครับไปฟ้องศาลปกครองก็น่าจะไม่ได้นะ
ครับแปลว่าถ้าเกิดจะอุทธรณ์ต้องให้ทุกอย่างเนี่ยจะเห็นภายในวันที่ 20 สิงหาคมนะครับในวันที่ 5 ประเด็นไปต่อได้ไหมฮะคือ
ใช่ใช่ครับ ครับ
ครอบครองได้ไหมถ้าเกิดออกมาแล้วเนี่ยฮะ
เนี่ยฮะก็คือบอกว่า คำสั่งนี้เนี่ยมีผลทางกฎหมายเลยนะครับถ้าเผื่อยังไม่ได้ไปฟ้องศาลคือเขาบอกว่าจะกลับมาแบบมีลุ้นเนี่ยต้องมีคำสั่งศาลมาเป็นที่ลบล้างคำสั่งทางปกครองของอธิบดีกรมที่ดิน
ครับ ครับ
ฉะนั้นในระหว่างที่สู้คดีเนี่ยถือว่าเป็นที่ดินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะ
โอ้โหมันไม่ใช่ว่าให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดก่อนแล้วค่อยตกนี่ตกก่อน
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ไปเคลียร์กันทีหลังโอ้โหอ้าวอยู่ต่อได้ไหมพี่ก๊อฟฮะก็เห็นบอกอะไรนะไปอยู่ต่อขอเช่าหรืออะไรได้ไหมหรือจะเป็นการล่วงละเมิดอีกนี่ทางแพ่งอีกนะ
ครับ อืม ครับ คืออาจารย์นัทเนี่ยบอกว่าอยู่ต่อไม่ได้ถือเป็นการกระทำละเมิดต่อการรถไฟ
โอ้
เป็นความผิดตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420
ครับ
นะตราบใดที่ยังอยู่ในที่ดินนะถือว่าเป็นการละเมิดตลอดเวลา
ก็ถ้าละเมิดปุ๊บถ้ามีทางแพ่งต้องชดใช้กันอีกนะฮะ
ใช่ใช่ครับอันเนี้ยจำได้ไหมครับมันมีคดีที่เขาเรียกชื่อเล่นว่านายเอ
ครับ
นะครับที่บอกว่าเป็นนอมินีของใครบางคนเนี่ยนะ
อ๋อแล้วไปร้องศาลเนี่ยนะฮะ
นายเอไปร้องศาลจะขอโฉนดแล้วโดนค้านเนี่ย
ครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยพอศาลชี้ว่าโฉนดเนี่ยจะออกให้ไม่ได้นะเพราะเป็นที่ดินรถไฟเนี่ย
ครับ
โดนฟ้องเรียกค่าเสียหาย4 ล้านนะ
ซึ่งก็เรียกว่าเป็นบรรทัดฐานมาแล้วด้วย
ใช่เป็นมาตรฐานมาแล้วยกเว้นว่าไปเจรจากันได้แล้วขอเช่าซึ่งเดี๋ยวอาจารย์เหมือนจะพูดกันต่อไปนะครับ
ครับอย่างนี้นะครับเอกชนถ้าเกิดจะใช้สิทธิอุทธรณ์ก็ต้องอุทธรณ์ก่อนฟ้องไม่เป็นการทุเลาบังคับนะครับถ้าฟ้องศาลปกครองนะอย่างที่บอกไปว่าถ้าศาลไม่ได้ชั่วคราวก่อนพิพากษานี่ก็ไม่คุ้มครองนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ใช่
อยู่ในที่ดินละเมิดก็เป็นการบุกรุกอันนี้ก็อาจจะต้องมีการจ่ายไปเรื่องของการชดเชยนะครับ
ครับ
ถ้าศาลใช้วิธีการชั่วคราวพิพากษามีคำสั่งคุ้มครองนะครับอันนี้คือย่อมอยู่ในที่ดินจนกว่าจะถึงที่สุดก็พูดง่ายๆว่าแล้วแต่ศาลท่านอีกจะคุ้มครองหรือเปล่า
ใช่ครับอันนี้เป็นทางหนึ่งที่คิดว่าคนที่ครอบครองที่ดินอยู่เนี่ยน่าจะต้องไปใช้และขอคุ้มครองชั่วคราวอาจจะอ้างเรื่องเป็นบริษัทเป็นบ้านที่อยู่อาศัยที่อาจจะไม่มีบ้านอื่นอยู่แล้ว
ครับ ฮะ ครับ
สำหรับคนทั่วไปนะครับแล้วก็ถ้าเป็นสนามกีฬาอาจจะโอ้โหลงทุนไปเยอะใช่ไหมก็ต้องมาแข่งขันกันต่ออะไรต่ออะไรเนี่ยก็อาจจะ
ครับ
ขอคุ้มครองชั่วคราวไปก่อน ระหว่างที่คดียังไม่ถึงที่สิ้นสุดนะครับ
ฮะ อันนี้หลายคนก็ถามนะเพราะว่าในข่าวบอกว่าอะไรนะฮะคือทางสมาคมฟุตบอลทางไทยลีกยังไม่ได้รับแจ้ง
ครับ
เรื่องการเปลี่ยนสนามเหย้าพูดได้เลยก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ใช่ครับ
ตรงนั้นช้างอารีนาโอ้โหสนามเขาอลังการด้วยนะฮะ
แต่ว่าเท่าที่ทราบมาเมื่อกี้ก็ได้คุยกับคุณอ๋องก่อนเข้ารายการนะว่าจริงๆได้เช็คไปทางสมาคมฟุตบอลก็มีการพูดคุยกันนอกรอบกันอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาข้อกฎหมายที่เป็นเงื่อนแง่
ฮะ ใช่
โดยเฉพาะช่วงที่ตอนเนี้ยคือถ้าเผื่อเขาเพิกถอนปุ๊บเนี่ยคือมันผิดกฎหมายทันทีเอาฟุตบอลไปเตะนี่จะมีปัญหาหรือเปล่า
ครับ อ๋อใช่ จะยังไงแล้วเราไม่ได้ใช้แค่ของไทยลีก
ครับ
บุรีรัมย์ไปเตะของต่างชาติด้วยมีต่างชาติมาเตะด้วย
ใช่ครับ
จะทำยังไงถ้าเกิดได้รับการรับรองหรือไม่รับรองเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าดร.ณัฐเนี่ยเขาพูดไว้ว่าคือก่อนที่จะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
ครับ
คือคำสั่งเนี่ยพอถอนปุ๊บเนี่ยมันมีผลทันทีจนกว่าสมมุติว่าไปอุทธรณ์แล้วอุทธรณ์ไปรับอุทธรณ์นั้น
ครับ ครับ
อ่ะถึงจะโอเคกลับมาเหมือนมีลุ้นว่าจะถูกกฎหมายหรือไม่หรือถ้ายกอุทธรณ์ระหว่างนั้นก็ยังผิดกฎหมายอยู่คุณต้องไปฟ้องศาลปกครองจนศาลคุ้มครองชั่วคราว
ครับ ครับ
ช่วง เวลาตรงนี้ที่เป็นแกปเวลาตรงนี้จะทำยังไง
ตรงนี้แหละ ครับ มันแล้วมันหลายอย่างนะท่านผู้ชมครับกรณีออกเอกสารสิทธิ์ทับที่ดินเนี่ยนะครับนี่ไงสนามแข่งขันรถยนต์ฟุตบอลเองก็ตามแต่เนี่ยนะครับการรถไฟขอตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีบังคับก็คือมีคำสั่งไปขอใช้ได้เลยเพิกถอนได้เลยนะฮะระยะเวลาที่บอกไปหลังจากที่อธิบดีกรมที่ดินเนี่ยเพิกถอนเอกสารสิทธิ์นะครับ
นี่นะฮะ ครับ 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 ครับแต่ว่าอันเนี้ยถ้าตั้งข้อสังเกตนิดนึงนะครับ น่าจะไปบังคับคดีเนี่ยอาจจะถูกโต้แย้งอีกเพราะว่าแปลงที่เขาพิพากษาไปแล้วไม่ใช่แปลงนี้
ครับ ฮะ
เป็นแปลงอื่นที่อาจจะอยู่ข้างๆกัน
ครับ
หรืออยู่ในบริเวณเดียวกันแต่ไม่ใช่แปลงที่เป็นสนามฟุตบอลหรือเป็นสนามแข่งรถ
ตรงนี้ ครับการใช้ประโยชน์นี่ไงสนามแข่งฟุตบอลรถแข่งแม้เป็นของเอกชนย่อมสามารถใช้ประโยชน์ได้แต่เป็นละเมิดฮะเจ้าของที่คือระหว่างใช้ประโยชน์นี้เป็นการละเมิดถ้าละเมิดอย่างที่บอกไปมันเป็นแพ่งปุ๊บมันต้องมีการชดใช้ก็อาจจะเรียกว่าจะเรียกโอ้โหให้รีบไปรื้อถอนเลยเหรอครับแล้วสนามจะแข่งได้ไหมอย่างที่บอกไปแล้วตรงนั้นมันเป็นผลประโยชน์มหาศาลเพราะถ้ามีการแข่งขันเนี่ย
ครับ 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 ครับ
โอ้มันเรียกว่าคนใช้ประโยชน์เนี่ยเยอะนะฮะ
นะอันนี้ก็เป็นการตีความกฎหมายด้านหนึ่ง
ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่า อาจารย์ณัฐก็มีการเหมือนกับให้ความรู้กับสังคมนะครับทีนี้อีกด้านหนึ่งทางฝั่งพรรคภูมิใจไทยเขาก็มองกฎหมายอีกแบบครับเขาบอกที่ทำมาทั้งหมดถูกแล้ว
ครับ ฮะ สิ่งหมายถึงว่าที่เขาทำมาน่ะถูกแล้วแต่สิ่งที่รัฐมนตรีว่าการกับช่วยตอนนี้ทำอ่ะ
ครับ ไม่ถูก
อาจจะผิดด้วยซ้ำไปคณะกรรมการตั้งมาจากฝั่งการเมืองด้วยซ้ำไปคุณสุภชัยบอกเลยนะครับ
ครับ
อดีตรัฐมนตรีว่าการบอกที่ผ่านมาเรื่องนี้ถูกทุกอย่างเลย
ครับ
นะครับแล้วเตือนเลยนะคนอื่นที่ทำตอนนี้อย่าให้เป็นเรื่องการเมือง
ครับ
ไปเน้นกฎหมายแต่แน่นอนไปถามทางฝั่งเพื่อไทยเขาก็บอกว่าเขาทำกฎหมายไม่เกี่ยวการเมือง
ใช่ ครับ
แล้วก็บอกภารกิจวันนี้คือดูแลปกป้องบ้านเมืองอธิปไตยลองไปฟัง
มีการ พูดถึงมีการดำเนินการตามกฎหมาย อย่างถูกต้องทุกประการแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องนี้มันก็เหมือนกับเป็นการ ไป ปกป้องใคร เรามั่นใจว่าผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนได้ทำไปเนี่ยเขาปฏิบัติตามกฎหมาย ตามระเบียบทุกประการ ตามคำสั่งคำพิพากษาของศาลทุกประการนั้นเราก็ยังมีความมั่นใจอยู่ส่วนใครจะทำอะไรนั้น ก็ ถือว่ามันก็เป็นคนละยุคคนละสมัย นะครับใครจะไปปฏิบัติอะไรก็จะต้องรับผิดชอบใน ผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับก็ขอให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎหมาย อย่าไปเอาเป็นเรื่องของการเมือง
ก็มองไม่เป็นการเมืองครับ
ครับฝั่งหนึ่งมองการเมืองไม่ใช่กฎหมายอีกฝั่งหนึ่งมองกฎหมายแน่ๆไม่ใช่การเมือง
ครับ ครับ
แล้วแต่มุมมองละกันครับอีกท่านหนึ่งคุณสุภชัยใจสมุทรนี่ก็บอกเลยที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินก็เป็นคณะกรรมการจากฝ่ายการเมืองชัดๆพี่ก๊อฟ
ครับ ครับ ใช่ ฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นการเมืองแน่นอน
ฮะ
แล้วก็ไม่ได้อาศัยอำนาจใดในกฎหมายที่ดินอันนี้เขาก็มองมุมกฎหมายมุมนึง
ครับ ครับ
นะครับเป็นการตั้งโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นี่เป็นคำถามผลการวินิจฉัยบังคับได้ตามกฎหมายหรือไม่บอกว่าระวังรัฐมนตรีที่สั่งอ่ะ
ฮะ 157 อันนี้เป็นจุดตายของข้าราชการเลยนะฮะแล้วบอกว่าความจริงเนี่ยที่มท.1ต้องรู้คือคนที่ครอบครองที่ดินได้มาตามกฎหมายพันรายรับผลกระทบ
157 ครับ ครับ
คือนอกจากบ้านเรือนเนี่ยนะฮะที่ดิน 5,000 กว่าไร่มีลงสถานศึกษาสถานที่ราชการทำอยู่มันยืดเยื้อมาเนี่ยนะครับแล้วบอกที่บอกเป็นของตระกูลการเมืองตระกูลชิดชอบถือแค่หลักร้อยนี่ตั้ง 5,000 กว่าไร่ 5,083 ไร่พี่ก๊อฟ
ครับ
นิดเดียวเองอะของตระกูลการเมือง
ครับทีนี้เราพาไปดูอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ใน 5,083 ไร่เนี่ยเขาไม่ได้ออกโฉนดหมดนะ
ครับ
เราก็เลยอยากมาให้ดูว่าจริงๆที่บอกว่าตระกูลการเมืองถือน้อยหรือเอกชนก็ไปถือน้อยเนี่ยจริงๆมันจริงหรือเปล่า
ฮะ
คือใน 5,000 กว่าไร่เนี่ยมันมีประมาณพันหรือพันกว่าไร่เท่านั้นเองที่มีการมาออกเอกสารสิทธิ์หรือไปครอบครองอยู่
ครับ
ยังเป็นที่ดินว่างเปล่าเยอะกับอีกส่วนหนึ่งคือส่วนราชการเขาขอใช้อันนั้นเนี่ยเราเคยเอาเอกสารมาเปิดแล้วว่าเขาเนี่ยไปขออนุญาตการรถไฟเลยจะเช่นจะตัดถนนจะสร้างโรงเรียนหรือสร้างสิ่งปลูกสร้างของหน่วยงานรัฐนะเขาไปขอแล้ว
ครับ ครับ อ๋อคือในภาพใหญ่มันไม่ได้ใช้ทั้งหมด
อันนั้นไม่นับ ใช่ครับ
ส่วนของภาครัฐเขาก็ขอกันอย่างถูกต้อง
ใช่
ไม่น่ามีประเด็น
ใช่ทีนี้มันก็เหลืออยู่ราวๆพันกว่าไร่ท
ฮะ ครับ
ีนี้ถ้าพันกว่าไร่แล้วตระกูลการเมืองไปถือ200อย่างเงี้ยมันเยอะหรือเปล่าละ1 ใน 5น่ะ
อันนี้ก็ 20% แล้วนะฮะ
ใช่ไหมครับนี่ทีนี้เรามาดูว่า เนี่ยเป็นคำถามนะจริงหรือตระกูลการเมืองถือครองน้อยอันนี้เป็น10อันดับครับ
ครับ
ที่ไม่รวมตระกูลการเมืองนะ
ครับ
10อันดับที่เขาไปถือเยอะ เยอะ10อันดับแรก
ครับ
นะ
นี่บริษัทททงนะครับ318 ไร่นายส76 ไร่นายสศาลา62 ไร่รอเรือ57ไร่ธนาคารแห่งหนึ่ง43ไร่ธนาคารอีกแห่ง30ไร่ในสอเสือ
ครับ
236 ไร่ในวอแหวนฮะ24ไร่วอแหวนอีกคนหนึ่ง19ไร่บอใบไม้14ไร่นี่ก็600โหเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
600 กว่าไร่ใช่
1,100นี่ 670ไร่
ครับ ครับแล้วก็
ก็คน
เหลือตระกูลการเมืองอีก200กว่าไร่
มันก็จะครบใกล้กันแล้วฮะ
ครบแล้วครบแล้วฮะทีนี้ไอ้ที่เป็นธนาคารเนี่ย
ครับ
ก็คือธนาคารก็ไม่ได้ถือโดยตรงคือคนก็มาจำนองนั่นแหละถูกไหมก็เลยนับไปรวม
ฮะ ก็เลย มาสลักหลังเป็นของเขาเฉยๆ
ใช่ไหมครับเนี่ย
แล้วบอกเป็นรายย่อย16ตารางวา
คือเขาบอกที่ประชาชนที่มาบอกว่าเป็นประชาชนไปอยู่เดือดร้อนกันเยอะเนี่ยเขาถือกัน16ตารางวา20ตารางวาครับ
ครับ อ๋อนิดเดียวเอง
ที่รายใหญ่เนี่ยไม่ใช่ประชาชน
ครับอันนี้ขยับไปอีกท่านผู้ชมฮะ
ครับ
แล้วลองไปดูนะเขากระโดงอันนี้คือต้องบอกว่ามาตรา61อันนี้แรงเมื่อกี้157ผมว่าก็แรงแล้ว
ครับ
มาตรา61แรงแบบไหนใครเสี่ยงพี่ก๊อฟ
นี่ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเอกสารเนี่ยฮะเราเอามาเนี่ยเราได้มาว่าเขาเตรียมที่จะไปแถลงวันที่ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยกับรัฐมนตรีช่วยเดชอิศขาวทองแถลงเนี่ยจริงๆเตรียมเอกสารนี้ไปแต่ว่า
ครับ
บังเอิญเขาไม่ได้อ่านเอกสารนี้ทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันมีประเด็นเรื่องอธิบดีกรมที่ดินเนี่ยเขาขอถอนตัว
อ๋อ ครับ
ที่จะไม่ดำรงตำแหน่งต่อ
ไม่ไปต่อแล้ว
ฉะนั้นมันมีอยู่ข้อหนึ่งเนี่ยเราขยายไม่เห็นนะครับ
ครับ
มาตรา 61 เนี่ยที่อธิบดีกรมที่ดินเนี่ยเขาบอกว่าไม่ดูแลให้มีการปฏิบัติตามและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
ครับ
นะผิดรัฐธรรมนูญ
ฮะ
แล้วบอกว่าอาจจะเข้าข่ายเป็นเจ้าพนักงานนี่ผมสรุปเลยนะเป็นเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์
ครับ ฮะ
ที่เป็นทรัพย์ของแผ่นดินแต่ไม่ดูแลให้ดีโทษเนี่ยถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิตนะครับ
ครับ มาตรา 151
151ฮะ
อย่างที่บอกว่าอันนี้เนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะครับ
ครับ
ลองไปดูกันว่าแต่ก็มีเสียงค้านคนในพื้นที่เห็นวันก่อนซ้อต่ายเองก็มีการ แชร์โพสต์นะครับ
ชักธงรบชักธงรบละ
แล้วบอกพี่อ้วนเนี่ยดูหน่อยนะฮะภาพในนั้นก็เป็น คุณอนุทินกับคุณขออภัยฮะคุณเนวินกับท่านภูมิธรรมนะฮะแล้วก็บอกว่าเนี่ยบอกถึงพี่อ้วนนะครับเดี๋ยวก็ลองดูแล้วกันท่านผู้ชมครับว่าจะไปยังไงต่อกับเขากระโดง
ครับ ครับ